รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทฟงสุยหนึ่งหกแปดจำกัดร่วมกับฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อนถั่วลิสงกรอบตาโกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ดเมอริด้าเหนือกว่าด้วยเทคโนโลยีขั้นสุดยอดจากเยอรมัน ภูมิใจเสนอรายการ Green Bike Holiday
ครับขอต้อนรับสู่รายการ GreenBikeHoliday นะฮะสัปดาห์นี้ผมก็ยังอยู่ที่ ชายทะเลนะฮะบางขุนเทียนนะฮะก็กรุงเทพมหานครนี่เองสัปดาห์นี้ฮะผมได้รับการเอื้อเฟื้อนะฮะจากบริษัทตีเพชรอีโฮเทลจำกัดนะฮะที่ได้เอื้อเฟื้อรถยนต์ All New Isuzu D-Max นะครับปิกอัพรุ่นใหม่หมดนะฮะปิกอัพสำหรับคนทั้งโลกนะฮะให้ผมใช้บรรทุกนะฮะรถจักรยานนะฮะกับพร้อมมาทีมงานนะครับรถจักรยานนะสัปดาห์นี้ฮะได้รับการเอื้อเฟื้อนะฮะจากบริษัทนะฮะไซเคิลสปอร์ตนะฮะจำกัดนะฮะผลวอจักรนะฮะผู้แทนจำหน่ายนะครับผมจักรยานเมริด้านะครับเนี่ยอย่างเป็นทางการนะครับนะแต่เพียงผู้เดียวเลยนะครับผมรุ่นนี้นะฮะเป็นรุ่น Reactor นะครับผม เก้าศูนย์เจ็ด เทคโนโลยีนะคาร์บอนนาโนนะฮะน้ำหนักเบาออกตัวแรงและเร็วให้การขับขี่ที่นุ่มนวลไม่กระด้าง นะอีกทั้งนะชุดเกียร์เป็นชิมาโน่อุนเทก้าระบบไฟฟ้าสิบเกียร์ล้อเป็น Fulcrum นะฮะ ball bearing สุดยอดถ้าเกิดท่านใดสนใจนะโทรติดต่อสอบถามนะได้เบอร์ข้างล่างไม่ซื้อไม่เป็นไรฮะลองมาโทรไปติดต่อสอบถามก่อนนะฮะที่ Cycle Sport เนี่ยมีจำหน่ายอุปกรณ์นะฮะเกี่ยวเรื่องของจักรยานเนี่ยหลากหลายมากหมวกเสื้อนะฮะกางเกงเดี๋ยวมาติดตามชมนะก่อนติดตามชมต้องขอบคุณนะถั่วลิสงกรอบนะฮะตาโกแก่นะฮะมันทุกเม็ดมันทุกเม็ดนะฮะมีหลากหลายรสนะฮะรสกาแฟรสไก่รสกะทินะฮะรสกุ้งหลายรสนะฮะแล้วก็ขอบคุณนะฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อนนะฮะสาดใสมันจะได้น้ำดื่มช้างนะครับผมถ้าพร้อมแล้วรับชมครับ
ช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดยฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อนถั่วลิสงกรอบตาโกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ดเมอริด้าเหนือกว่าด้วยเทคโนโลยีขั้นสุดยอดจากเยอรมัน
ครับท่านผู้ชมฮะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์อีกสัปดาห์หนึ่งฮะที่ผมมาปั่นที่บางขุนเทียนชายทะเลนะครับสัปดาห์นี้ฮะเรามาเจอครับกลุ่มจักรยานกลุ่มหนึ่งแม่ชื่อเขาแปลกๆนะฮะเดี๋ยวมาถามหน่อยว่าชื่อว่ากลุ่มอะไรสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นมาช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับพี่
ครับ ผมวรวิช ชวนานันท์นะครับก็มาปั่นจักรยานกับพวกเพื่อนๆนำกลุ่มนะครั้บ
ครับผม โอ
ชื่อกลุ่มปั่นมินิ แล้วก็กินมาราธอน
ฮะ กินมาทอนฮะแล้วทำไมถึงตั้งตั้งชื่อทีมว่าทีมนี้ฮะ
เออเราจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเป็นนักกีฬายิงปืนนะครับแต่ใช้เวลาว่างที่ไม่ได้แข่งยิงปืนเนี่ยมาออกกำลังปั่นจักรยาน
อ๋อเหรอ โอ้
แต่ปั่นเฉยๆก็ดูจะกระไรอยู่ก็เลยปั่นแล้วก็ไปหาที่ทานอาหารอร่อยๆ
อ้าวแล้ววันนี้ทำไมถึงมาปั่นที่นี่ฮะเพราะอะไรฮะ
ครับ ก็เขาบอกว่าที่นี่อาหารอร่อยอาหารทะเลดี
ใช่อาหารอร่อย
นะฮะสดนะครับ
สด
แล้วก็วิวสวย
ครับผม
อากาศดี มีเลนจักรยาน
ที่นี่ก็มีสถานที่ให้ปั่นจักรยานหลายที่มาก
ครับ
ศาลพันท้ายจุดชมโลมานะครับแล้วก็รวมไปถึงไปดูหมู่บ้านชาวประมง
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แหมแนะนำตัวนิดนึงฮะถอดแว่นนิดนึงถอดแว่นนิดนึงครับ
อ่าผมธเนศสุทธินรเศรษฐ์ครับ
แหม อ๋อแล้วเออทำไมถึงมาปั่นจักรยานเพราะอะไร
อ๋อจักรยานทำให้สุขภาพดีแน่นอนครับ สุขภาพดีครับ ออกกำลังกายทุกคนนะครับ
สัมภาษณ์ดาราหน่อยอ้าวสวัสดีครับน้องแดนนี่เราเจอบ่อยนะ
ครับ สนุกเต็มที่แล้วก็ออกกำลังกายเต็มร้อย
แล้วโอ้โห สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับแหมเห็นพี่ยืนเนี่ยอย่างนี้เล่นบอลไม่ได้นะเนี่ย
ทำไมครับ
ออฟไซด์ไง ยังไงครับปั่นจักรยาน
ผมปั่นเนี่ยครั้งที่สองในชีวิตเลย
อ๋อ ครั้งในชีวิตปกตินี่ปั่นแต่ปั่นอย่างอื่นใช่ไหมปั่นหัวคนอื่น
อ่า
เดี๋ยววันนี้จะไปไหนต่อฮะจากจุดนี้ไป
เดี๋ยวจะไปจุดชมโลมา
เอาละท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวตามกลุ่ม
ปั่นมินิ
ปั่นมินิมาราธอน
แล้วก็กินมาราธอนนะ
เอาละฮะโอ้โหเรื่องกินนี่เรื่องใหญ่นะฮะ
ครับเรื่องใหญ่มากครับ
ถ้าพร้อมแล้วตามกลุ่มนี้ไปเลยครับไปเลยครับ ท่านผู้ชมฮะนี่ผมก็ปั่นแยกตัวมาจากกลุ่มนะฮะ ปั่นมินินะฮะกินมาราธอนนะครับเพราะว่าผมเนี่ยมีคนบอกมาว่านะครับตรงเนี้ย ในคลองคูใจเนี่ยนะครับมีการขุดค้นพบเรือโบราณนะครับเขาบอกว่าเป็นเรือสำเภาจีนนะลำใหญ่มากเลยอ่าแล้วข้างในเนี่ยในเรือเนี่ยก็มีเครื่องสังคโลกนะฮะพวกถ้วยชามนะของใช้นะฮะอยู่ในเรือด้วยเดี๋ยวมาติดตามชมดูว่าเป็นยังไงบ้างแต่เพียงว่าตอนนี้จะต้องขออนุญาตเอารถจักรยานเนี่ยขึ้นบนรถกระบะ Isuzu All New D-Max นะฮะ ครับท่านผู้ชมฮะแหมระหว่างทางที่ผมปั่นมากับกลุ่มนะฮะปั่นมินินะฮะกินมาราธอนเนี่ยพอดีผม ให้เขานำหน้าบอกที่ผมเห็นป้ายนะชาวบ้านบอกเลยบอกว่าตรงเนี้ยคลองคูใจเนี่ย ขุดขุดนะฮะค้นพบเรือโบราณ ผมเลยปั่นเข้ามาคนเดียวนะเพื่อมาดูเพราะว่าระหว่างทางที่มาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเฉอะแฉะเดี๋ยวกลัวว่าถ้าชวนพวกเขามาเดี๋ยวจะ รับอันตรายนะฮะแล้วก็จักรยานไม่สามารถปั่นได้พอดีว่าที่ผมมาได้เนี่ยเขาก็หนึ่งปั่นเข้ามาแล้วเนี่ยพอมันเจอลูกเจอทางที่เป็นเลนเนี่ยฮะผมก็เอารถ จักรยานเนี่ยขึ้นรถอีซูซุ All New D-Max นะฮะเป็นกับรุ่นใหม่หมดนะฮะได้ระดับของทั้งโลกเนี่ยนะครับแล้วก็มาจอดที่วัดไผ่กลางคลองนะฮะแล้วก็เดินเข้ามา ดูการขุดนะฮะพบเรือโบราณแล้วมาติดตามชมดูว่ามีอะไรว่าเป็นยังไงบ้างถ้าพร้อมแล้วตามมาครับ ท่านผู้ชมฮะเขาบอกว่าเรือเนี่ยขุดนะครับพบเจอในสิบสี่กันยาแต่ขุดกู้ขึ้นมาเนี่ยวันที่สิบเก้ากันยานะครับก็ เรือเนี่ยชื่อว่าเรือแม่สุวรรณเทวีวราชกุมารี
โอ้หลุมหลุมเสากระดอง กลางใบสำหรับกลางใบอ่ะ
เสากระโดง เสากระโดงเหรอ
อืมสำหรับที่กลางใบไง
อืม
อยู่ข้างล่าง
ท่านผู้ชมนี่เป็นกระดูกกลางเลยเหรอ กลางกลางเรือ
กลางลำเรือ
อ๋อที่เอาไว้ปักเสาธง ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวพักสักครู่นะเราไปตามหากลุ่มปั่นมินินะฮะจากกินมาราธอนกันดีกว่าว่าเขาอยู่ไหนกัน แต่ต้องขอโทษเขาด้วยที่ว่าไม่ชวนเขามาก็ชวนเขามาไม่ได้มันทางลูกรังขี้โคลนขี้เลนอันตรายพักสักครู่ครับเห็นวิวข้างหน้านู่นนะเห็นไหมครับมองไกลๆนู่นจะเป็นเหมือนกับซุ้มไม้ไผ่ฮะเนี่ยฮะโอ้สวยงามนะฮะมาแล้วเดี๋ยวข้างหน้าผมอาจจะขออนุญาตปั่นเลยนะตอนนี้ต้อง ช่วงที่สองสนับสนุนโดยฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อนถั่วลิสงกรอบตาโกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ดครับท่านผู้ชมฮะก็นี่ช่วงที่สองนะผมก็ปั่นเริ่มปั่นจากคลองคูใจแต่ที่ไปดู ซากเรือโบราณนะครับปั่นมาเพื่อที่จะไปดูทะเลกรุงเทพนะอยู่ข้างในซอยนี้ครับท่านผู้ชมพอดีมากลุ่มปั่นมินินะฮะกินมาราธอนนี้ไม่รู้หายไปไหนสงสัยคงจะแวะทานอยู่เพราะว่าเราปั่นมาเร็วไม่เห็นนะเลยเลยไม่ได้สวนกันเลยไม่ได้ทักกันเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวเผื่อเขาอาจจะมาอยู่ข้างไหนก็ได้เดี๋ยวตอนนี้นะฮะช่วงที่สองเนี่ยจะพาเจ้าบ้านครับไปชมทะเลกรุงเทพอีกมุมหนึ่งนะฮะของ บางขุนเทียนชายทะเลเดี๋ยวติดตามชมฮะมาเลยครับ ครับท่านผู้ชมฮะก็ระหว่างทางที่จะไปดูทะเลกรุงเทพนะฮะตรงนั้นเนี่ยมันเป็นปากอ่าวไทยนะฮะทะเลอ่าวไทยระหว่างทางก็จะเป็นเหมือนกับป่านะฮะซึ่ง เมื่อข้างนอกเนี่ยเป็นถนนนะฮะเป็น สังคมเมืองแต่พอเข้ามานิดเดียวเองอ่ะไม่ถึงประมาณสัก พ้นจากนั้นมามันไม่ถึงประมาณสักสิบเมตรยี่สิบเมตรได้นะฮะก็จะเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศดีนะท่านผู้ชมฮะเหมาะสำหรับที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจนะในการปั่นจักรยานหรือนะจะนั่งมอเตอร์ไซค์มาก็ได้เพื่อชมความสวยงามท่านผู้ชมก็เดี๋ยวมาติดตามชมดูว่าความสวยงามของทะเลกรุงเทพเนี่ยจะสวยงามอย่างไรนะในตำแหน่งทิศทางที่ไม่เหมือนกันของที่บางขุนเทียน ชายทะเลครับแล้วมาติดตามชมมาระยะทางประมาณหกกิโลฮะข้างหน้าผมก็เป็นกลุ่มจักรยานหนึ่งกลุ่มฮะที่ปั่นจักรยานมานะครับเพื่อมาชมความงามเดี๋ยวไปทักทายเขาหน่อยดีกว่า ครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผมแนะนำหน่อยฮะ
อ่าผมชื่อเอครับ
ชื่อโจ๊กครับเอโจ๊กครับโจ๊กปั่นจากบางบอนมาเลยเหรอ
เอครับ ใช่ ใช่ไปอ้อมท่าข้ามมาก่อน
อ้อมท่าข้าม
ครับผม
ทำไมต้องอ้อมฮะ
ก็ไปดูลิง
อ๋อดูลิงอ๋อลิงลิงกลา
ก่อนครับ ประมาณนั้นฮะ
อ่าซนไหม
นี่หน่อยครับไม่ทนครับไม่ค่อยดุ
ปั่นมากี่ปี
อ๋อ ผมเพิ่งกลับมาปั่นประมาณปีนี้ปีเดียวครับ
ปีเดียวทำไมก่อนอื่นไปไหนมาฮะ
ปีแรก ก่อนนั้นก็เลิกปั่นไปพักก็ไม่มีเพื่อนปั่น
อ๋อไม่มีเพื่อนปั่นแล้วปั่นมากี่ปีครับพี่
ก็ปีกว่าๆครับ
ปีกว่าๆโอ้แล้วทำไมทำไมถึงมาปั่นนะ
ครับผม ก็อยากออกกำลังกายโดยที่มันแบบไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใช้แรงเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะน้ำหนักเราเยอะนะครับ
ไม่ต้องปะทะ
โอ้
ใช่เข่าไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ย
ต้องมาท้า อ๋อข่าวไม่ดี
ใช่ครับ
ระยะทางนี่ประมาณกี่โลรู้ไหมฮะจากทางเข้ามา
จากทางเข้ามาก็น่าจะประมาณสามสามถึงสี่กิโลได้ประมาณนี้ครับ
สามโลสามสี่โลแล้วเจอทะเลเลยเหรอฮะ
ครับผม เจอทะเลเลยครับ
สวยไหมฮะสวยไหม
สวยครับ
สวยยังไงฮะ
ก็ สวยก็คือจะเป็น
เป็นเขื่อนไม้ไผ่
เป็นเขื่อนไม้ไผ่อะไรเงี้ยครับของผมเนี่ยจะเคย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 เข้ามาซ่อมสะพานมาทีแล้วตอนนั้นมามาบูรณะที
อ๋อ อ๋อ
มากับรายการ Bicycle ครับ
อ๋อ Bicycle อันนี้ผม GreenBikeHoliday อย่าลืมไปกดไลค์นะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะก็ขอบคุณนะพี่ทั้งสองขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
นะขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับครับผมเอาละท่านผู้ชมเดี๋ยวมาติดตามชมความสวยงามที่พี่เขาบอกว่าสวยจริงๆตามมาเลยครับ
ครับกันครับ
อ้าวพี่ทำไมฮะมีอะไรฮะมีอะไรช่วยป่ะครับ
โอ้ไม่มีแล้วครับเนี่ยเอาหอยขึ้นครับหอยแครงครับ
อ๋อพี่ไปเก็บหอยตรงนี้
โรงเรียนคลองพิทยาลงกรณ์
อ่านะเข้ามาตรงข้ามเลยเข้ามาระหว่างไปถึงประมาณกี่โลครับพี่
ประมาณสามโล
สามโลใช่ไหมเดี๋ยวมาติดตามชมดีกว่าระหว่างทางก็จะมีพบมากมายนะเป็นธรรมชาติจริงๆนะครับเอาละเดี๋ยวมาต่อขอบคุณครับพี่
ครับครับ
ครับขอร่ำรวยนะ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับไปเลยครับสวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมฮะก็เข้ามาในซอยแล้วนะครับเข้ามาถึงระหว่างทางครับบอกว่าสุดทางไปหนึ่งกิโลฮะทางไปทะเลเดี๋ยวมาติดตามชมดูฮะปั่นจักรยานก็บอกว่าเลาะไปตามป่าโกงกางเป็นสะพานไม้สุดคลาสสิกถ้าเกิดปั่นไม่ดีเนี่ยอาจจะตกทะเลได้นะครับ ท่านผู้ชมครับนี่ก็ ใกล้ถึงแล้วฮะบางช่วงบางตอนเนี่ยจะต้องเข็นนะฮะบางช่วงนะก็ก็ปั่นบนสะพานไม้บางช่วงต้องเข็นเพราะเนื่องจากว่ามีการฝนตกเนี่ยครับทำให้พื้นไม้เนี่ยลื่นถ้าปั่นไปอาจจะลื่นตกข้างทางได้จะอันตรายนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาติดตามชมดูความงามนะฮะใกล้ถึงแล้วครับเห็นวิวข้างหน้านู่นนะเห็นไหมครับมองไกลๆนู่นจะเป็นเหมือนกับซุ้มไม้ไผ่ฮะเนี่ยโอ้สวยงามนะฮะมาแล้วเดี๋ยวข้างหน้าผมอาจจะขออนุญาตปั่นนะนะตอนนี้ต้องเข็นก่อนนะเพราะมันลื่น มาท่านผู้ชมฮะ ผมปั่นไปดูนะท่านผู้ชมฮะสุดทางนู้นเลยฮะเป็นไม้ไผ่ชะลอคลื่นมีทั้งหมดสามชั้น ชั้นข้างนอกส่วนใหญ่จะติดทะเลก็จะมีนกมาหากิน เข้ามาแล้วก็จะเป็นไม้ไผ่ชะลอคลื่นนะครับผมเพื่อนะฮะกันน้ำเซาะตลิ่งนะเซาะชายฝั่งเข้ามาจะกินไปถึงกรุงเทพมหานคร ทั้งหมดสามสี่ สามถึงสี่ชั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ท่านผู้ชมฮะก็ไม้นะครับ ป่าโกงกางเนี่ยมีสี่ประเภทนะครับผมประเภทแรกคือถ้าขึ้นเป็นต้นๆตั้งขึ้นมาเหมือนเหมือนต้นดินสอนะเหมือนเขาบอกว่าเป็นลักษณะของ การงอกล่างเหมือนกับแท่งดินสออันที่สองก็คือเป็น โยงไปโยงกันมานี่คือเป็นการค้ำจุนนะครับผมส่วนถ้าเป็นตอกลมๆนะฮะขึ้นเป็นแท่งๆขึ้นมาเป็นเหมือนคุกเข่า นะครับผมส่วนที่เป็นพุ่มๆอีกอย่างนึงก็เรียกว่าพุพรนะฮะเดี๋ยวจะให้ให้ให้ดูภาพไปว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็ท่านผู้ชมฮะดูข้างหน้าสุดทางที่จะกลับไปนะสู่ออกตัวเมืองเนี่ยนะครับผมห่างกันไม่แค่อึดใจเดียวเองครับท่านผู้ชมประมาณสักไม่เกินสักครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบห้านาที ความเป็นธรรมชาติที่ท่านผู้ชมสามารถเนี่ยมาสัมผัสได้เนี่ยด้วยตัวของท่านเองเนี่ยแล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร โดยใช้รถกับจักรยานเนี่ยนะสองยานพาหนะเนี่ย ท่านผู้ชมจะ สุดยอดแน่นอนกับบรรยากาศรวมไปถึงอากาศที่บริสุทธิ์นะฮะแล้วก็ได้รู้ถึงว่า เราควรที่จะ ตระหนักถึงการรักษานะครับสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติให้อยู่คู่กับหมู่มวลมนุษยชาติ นะตลอดไปนะครับผมเพราะว่าธรรมชาติถ้ามนุษย์อยู่แบบไม่ธรรมชาติมนุษย์ไม่สามารถที่จะอยู่ได้ก็ตรงกับรายการ GreenBikeHoliday เอาท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวช่วงหน้าไปหาที่พักสบายๆนั่งทานน้ำดื่มน้ำอะไรกันดีกว่าฮะท่านผู้ชมมาพักสักครู่ครับท่านผู้ชมครับไม่เสียทีที่ผมปั่นจักรยานมานะจากบางขุนเทียนชายทะเลยี่สิบสองกิโลปั่นมาทานเข้าไปคำเดียวหายเหนื่อยเลยนี่หอมจริงๆท่านผู้ชมไม่อยากให้กลิ่นลอยไปจริงๆ ช่วงที่สามสนับสนุนโดยฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อนถั่วลิสงกรอบตาโกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ด ท่านผู้ชมฮะก็ เพื่อว่าผมปั่นจากที่บางขุนเทียนชายทะเลนะครับจุดชมทะเลกรุงเทพ ปั่นเรื่อยมาถึงมหาชัยฮะเขาเป็นมีคนบอกว่าที่วัดเจดนะฮะมหาชัยเนี่ยมีล็อกช่องอร่อยอยู่ร้านหนึ่งนะฮะแต่ก่อนที่จะไป ร้านเอ่อล็อกช่องนะฮะผมแวะมาที่มุมกาแฟร้านนี้เจ้าของคนคนขายหน้าสาวสวยใจดีแวะดื่มน้ำก่อนร้อนปั่นมาโอ้โหประมาณยี่สิบสองกิโลเมตร อ่านี่ฮะได้แล้วครับ ซ่าเลยฮะเยี่ยมจริงๆ อ่าท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวไปลิ้มไปชิมไปลองนะฮะล็อกช่องไทยวัดเจดนะฮะที่ มหาชัยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปเลยฮะ แล้วถามน้องหน่อยนี่เจ้าของร้านสวัสดีครับน้องสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ผมชื่อแบงค์ครับ
แบงค์ปัจจุบันนี้ก็ช่วยที่บ้านขายเลย
ใช่ฮะ
ที่นี่ของของคุณเนี่ยอร่อยยังไงบ้างแบงค์
โดยวัตถุดิบที่สดใหม่ครับทุกวันคือแบบว่าต้องเป็นของที่ทำมาต่อวันฮะ
โอ้แล้ววัตถุดิบนี่มีอะไรบ้างครับส่วนผสม
ก็จะมีพวกมะพร้าวใบเตยน้ำตาลมะพร้าวครับแล้วก็น้ำปูนใสอะไรพวกเนี้ยฮะ
น้ำปูนใส
แป้งแป้งข้าวเจ้า
อ๋อเป็นส่วนผสมในการทำล็อกช่อง
ใช่ ใช่ครับหลัก
โอ้แล้วทำวันหนึ่งกี่กิโลฮะวันหนึ่ง
ๆวันหนึ่งนี่ก็ประมาณตันหนึ่งอะประมาณโดยประมาณนะ
โอ้ยพันโลเลยเหรอ
ใช่ครับ
ขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
บ้านเรานี่จะทำเสร็จตั้งแต่ประมาณตีห้าฮะ
โอ้โหตีห้าคุณเริ่มทำแล้วเหรอ
ครับเริ่มทำตั้งแต่เที่ยงคืน
เที่ยงคืน
แต่เสร็จก็ประมาณตีตีห้าตีสี่ตีห้าอะไรเงี้ย
โอ้แล้วเริ่มขายกี่โมงถึงกี่โมงฮะ
เริ่มขายก็ช่วงเวลาตีสี่ตีห้าเนี่ยจะเป็นลูกค้าประจำเขาจะมาเอา
อ๋อมาซื้อไปขายอย่างที่เมื่อกี้ได้ได้เจอพี่เขานะเอาละเดี๋ยวมาลิ้มมาชิมมาลองกันวันนี้ขอสักสี่ถ้วยได้ไหมให้ผมมาทีมงาน
ใช่ ได้ ได้
ยอด ท่านผู้ชมครับไม่เสียทีที่ผมปั่นจักรยานมานะจากบางขุนเทียนชายทะเล ยี่สิบสองกิโลปั่นมาทานเข้าไปคำเดียวหายเหนื่อยเลย โหมันหวานแล้วมันนุ่มมันหอม ผมว่าหอมยิ่งกว่า นี่หอมจริงๆท่านผู้ชมไม่อยากให้กลิ่นลอยไปจริงๆโอ้โหหายเหนื่อยเลยฮะ นี่ไม่แกล้งชมนะนี่พูดเรื่องจริง หายเหนื่อย โอ้โหสุดยอดหอมจริงๆเดี๋ยวผมขอลิ้ม แล้วก็ต้องนะฮะกล่าวคำว่าสวัสดีเพราะว่า เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการกินไบฮอลิเดย์สัปดาห์นี้ก็เริ่มมาจากที่ ทะเลไทยนะครับบางขุนบางขุนเทียนชายทะเลนะครับผมแล้วก็นะฮะแวะเวียนมาไปปั่นไปดูเรือโบราณได้ยินไหมได้ยินข่าวไหมว่าเขาพบเจอเรือโบราณบางขุนบางขุนเทียนชายทะเลที่คลองคูใจ อาจจะไม่ไม่ทราบเพราะเป็นคนคนละพื้นที่นะฮะแล้วก็แวะเวียนมาชิมล็อกช่องก่อนไปชิมล็อกช่องก็ไปพบกับร้านสาวสวยนะมุมกาแฟนะไปดื่มน้ำแดงผสมโซดาเพื่อเรียกกำลังเอาท่านผู้ชมฮะก่อนจะขับจักรยานข้างในนะครับ ดูก่อนว่าตัวเองพร้อมหรือเปล่าถ้าง่วงก็อย่าขับนะปั่นได้ล้มเลยอันตรายนะฮะแล้วก็ทุกครั้งปั่นจักรยานก็ให้มีเครื่องป้องกันความปลอดภัยนะฮะก็มีอุปกรณ์มีหมวกมีถุงมือมีชุดนะครับผมแล้วก็ปั่นจักรยานนะอยู่บนเลนของจักรยานอย่าไปล้ำนอกลู่นอกทางว่าอาจจะอันตรายจากรถได้นะฮะแล้วก็รถยนต์นะเห็นจักรยานก็เบรกให้ผมหน่อยแล้วกันนะสักสามฟุตสี่ฟุตก็ยังดีนะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณนะฮะน้องแบงค์มากขอบคุณครับขอบคุณครับขอให้การค้ารุ่งเรืองรุ่งเรืองนะฮะตลอดไปท่านผู้ชมฮะ กลับมาพบกันใหม่ได้ในวันและเวลาเดิมนะสำหรับวันนี้นะครับผมและน้องแบงค์แล้วก็ทีมงานนะฮะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เยี่ยม ท่านผู้ชมฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งศาลนะฮะที่คนไทยเชื้อสายจีนนะครับนิยมมากราบไหว้บูชาสักการะนะครับในเทศกาลของช่วงเทศกาลเจรวมไปถึงเทศกาลตรุษจีนนะครับ